ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วนี้กลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ Cursedboromask ผมหรือว่าหัวน้องโบโลนี้นั่นเองครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นเท่านั้นเองครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Beyond นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วเนี่ยพอดีเมื่อกี้ผมลืมกดอัดคลิปนะผมผมก็เลยจะมาทำ quest ตัวนี้ให้ก่อนนะเพื่อนโดย quest อันนี้นะครับเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาทางนี้ได้เลยครับผมเราต้องไปกดรับ quest ก่อนนะครับถึง quest มันจะขึ้นมานะครับผมวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมกอภาพไปไวๆนะเพื่อนเพราะคลิปนี้มันอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมแต่ดูจบรับรองว่ารับของได้แน่นอนนะครับ อ่าพอถึงตรงนี้นะเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาคุยกับคนนี้นะครับผมเห็นไหมเรากดคุยได้เลยนะเสร็จแล้วนะครับ quest เขาจะขึ้นมาทางด้านบนนะครับผมโดย quest นี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปทำชิ้นที่สี่ก่อนนะเพื่อนซึ่งชิ้นที่สี่เนี่ยก็คือไอ้ต้นไม้ขวามือตรงนี้นะครับผม quest เขาบอกว่าให้เราเข้าประตู tree house ไปนะเพื่อนก็คือประตูต้นไม้ตรงนี้ผมซึ่งประตูเนี่ยเขาจะมีเวลานับถอยหลังให้ด้วยนะผมว่าอีกกี่นาทีเวลาจะเปิดนะแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนที่เราเข้าประตูกันเลยนะครับผมนะครับตอนนี้ก็เหลือห้าวินะประตูก็จะเปิดแล้วผมซึ่งหน้าตาประตูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมพอประตูมันเปิดก็สีม่วงๆอย่างนี้นะครับให้เพื่อนวิ่งเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่ะมันก็จะดูดเราเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเขาจะ warp เราไปอีกแผนที่หนึ่งนะเพื่อนอ่ะพอเพื่อนๆเข้ามาถึงนะครับ map นี้ครับมันจะเหมือน obby โง่ๆนะครับแล้วเราต้องทำหาของต้นไม้ของเรานะโดยวิธีการไปนะครับหาของชิ้นนี้ให้เพื่อนวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับผม ผมแนะนำให้เล่นให้รอบเดียวผ่านไปเลยนะเพื่อนเพราะเพื่อนๆถ้าคนไหนที่ร่วงลงมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเดินไกลมากๆผมยิ่งเราไปไกลเนี่ยยิ่งเดินไกลนะนี่นะครับมันจะมีเถาวัลย์นะต้องคอยกระโดดดีๆครับผม กะจังหวะดีๆนะเพื่อน นี่นะครับพอถึงปราสาทตรงนี้ครับผมปราสาทตรงนี้นะจะมีอยู่หนึ่งชิ้นนะเพื่อนกันเพื่อนวิ่งไปได้เหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ นี่ครับพอถึงตรงนี้ให้เพื่อนกระโดดนะครับผมอ่ะกระโดดนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยของชิ้นแรกมันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะเพื่อนให้เพื่อนกระโดดเข้าไปเก็บได้เลยนะครับเห็นไหมครับขึ้นมาหนึ่งแล้วครับผมส่วนอีกสองชิ้นเพื่อนๆต้องวิ่งไปต่อนะ อ่ะอันนี้นะครับตรงนี้นะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่แบบเล่นไม่เก่งเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนมากระโดดดอกบัวตรงนี้นะครับผมอ่ะนี่ครับวิ่งมาทางนี้เอานะครับผม นี่นะครับพอถึงตรงนี้เพื่อนๆกะดีๆนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดร่วงลงไปเนี่ยสู่ขีดแล้วผมบางทีเพื่อนๆอาจจะลงไปข้างล่างสุดเลยครับต้องวิ่งมาใหม่นะนี่ครับกะเวลาดีๆนะ ปึ๊บอันนี้รีบกระโดดครับปึ๊บนี่นะครับผมพอถึงตรงนี้ให้เพื่อนเลี้ยวขวามานะครับอ่ะกระโดดขวามาครับผม อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ของบนนี้มันจะมีสองชิ้นนั้นเพื่อน ก็คือไอ้ต้นไม้นี้นะจะมีอยู่สองอันนะเพื่อนก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ระวังร่วงด้วยนะ เพราะถ้าร่วงเนี่ยเราไม่ถึงจุด checkpoint มันจะกระโดดกลับมาตรงที่เดิมนะผม เพราะผมเองก็ตายประมาณ สองสาม รอบนะเพื่อน อันนี้นะครับเพื่อนผมแนะนำอย่ากระโดดข้ามไปอย่างนั้นนะผม เพราะบางทีมันร่วงนะครับผม ผมก็ไม่แนะนำนะให้กระโดดมาทีละอันอย่างนี้นะ ตามมาได้เลยนะครับ อ่าพอถึง checkpoint ตรงนี้ครับ เราก็วิ่งไปตามทางของเขาเลยนะผม แต่ระวังร่วงเหมือนเดิมนะเพื่อน นี่ก็ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมันก็เด้งไปเองนะ อ่าพอถึงตรงนี้นะเพื่อน ตรงนี้จะมีอยู่หนึ่งอันนะผมบนเห็ดสีเหลืองตรงนี้นะ อย่าลืมเก็บกันด้วยนะผม ไม่ใช่วิ่งเพลินนะ นี่นะครับ อันที่สองนะ แล้วก็อันสุดท้ายที่อยู่บนยอดสุดตรงทางออกนะครับผมงั้นเพื่อนวิ่งไปต่อเลยนะครับ พอถึงอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนระวังกันนิดนึงนะครับผมนี่นะ มันจะมีเครื่องสไลด์ตรงนี้นะครับผมต้องคอยวิ่งกระโดดไปเรื่อยนะครับผมอ่ะกระโดดไปครับ ปึ๊บอ่าระวังด้วยนะเพื่อน แล้วใบไม้เนี่ยเราเวลาเราเหยียบแล้วมันจะเฉาลงนะครับผมเห็นไหมนี่นะครับต้องรีบกระโดดรีบไปต่อนะเล็งดีๆแล้วรีบกระโดดนะครับผมอ่ะนี่ครับปึ๊บกระโดดหนึ่งทีแล้วค่อยไปอันต่อไปนะ อันนี้นะครับเพื่อนพอถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆให้เล็งเสาตรงนี้นะนี่นะครับไอ้ไม้สองอันตรงนี้นะครับผมวิ่งไปครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะปึ๊บเห็นไหมมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็วิ่งต่อนะครับผม นี่นะครับอันที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะเพื่อนเก็บได้เลยนะเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ warp เข้าประตูตรงนี้นะครับผมนี่นะสีม่วงตรงนี้นะครับแล้วเขาจะ warp แล้วกลับไปที่เดิมนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมกลับมาอีกตัวหนึ่งนะหลังจากที่เพื่อนออกประตูนี้มานะครับผมให้เพื่อนวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับผมอ่ะประตูต่อไปที่เราจะไปทำนะครับก็คือประตูลาวานั้นเพื่อน นี่นะครับ ให้เพื่อนวิ่งมาทางนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอเวลาเข้าประตูเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนที่เราอยู่ใน map เลยนะครับ map นี้นะครับเมื่อกี้ผมได้เอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาลองเล่นเนี่ยบางทีก็ bug นะผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่ามัน bug ทุกคนหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไปบอกนะว่าว่าจุดไหนมัน bug นะเพื่อนพอเวลาเริ่มนับเนี่ยเพื่อนๆก็วิ่งไปตามทางเลยนะผมแต่อันนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะอันนี้มันมีความเร็วให้ด้วยนะเพื่อนนี่นะครับ พยายามวิ่งเข้าอุโมงค์ไว้นะครับผมนี่นะ วิ่งเข้าอุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะลมข้างนอกเนี่ยมันแรงหรือว่าอะไรไม่รู้นะบางทีมันก็วิ่งเร็วบางทีมันก็วิ่งช้านะผม เนี่ยเห็นนะครับเพื่อน โอ้โหแป๊บเดียวกระโดดแบบ นี่ผมไม่ได้กรอภาพนะผมอ่ะให้เพื่อนดูนะ บางทีอุณหภูมิหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะดูดิบางทีมันก็วิ่งเร็วเร็วครับบางทีก็วิ่งช้านะ อ่าถ้าเราร่วงกระโดดลงไปตายได้เลยนะผมเดี๋ยวเราจะเลยของที่เราจะต้องเก็บนั้นเพื่อนสังเกตซ้ายมือบ่อยๆนะครับผมอ่ะวิ่งไปครับ พยายามวิ่งเข้าถ้ำฝั่งซ้ายไว้นะเพื่อนๆเพราะเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งวิ่งแบบจะวิ่งเส้นนอกอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีอันนึงนะผมเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้นะครับบางคนผมไม่แน่ใจมันบั๊กหรือเปล่านะแต่ของผมมันบั๊กนะเพื่อน อ้าว เก็บยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับวิ่งไปใหม่นะครับผมก็ให้เพื่อนวิ่งไปที่เดิมนะที่เราเก็บหินเมื่อกี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่บั๊กเหมือนผมนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถกดออกทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนแต่สำหรับใครที่ไม่บั๊กนะให้เพื่อนวิ่งตามผมมานะผมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนละเอียดนะเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆงงกันนะบางคนบั๊กบางคนไม่บั๊กนะครับผม นี่นะครับหินก้อนอีกก้อนหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมวิ่งลงมาก็จะเจอเลยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆต้องวิ่งผ่านเส้นนี้อยู่แล้วครับผมเพื่อนๆสังเกตดีๆนะแล้วก็ก้อนสุดท้ายนะครับก้อนสุดท้ายเขาจะอยู่บนยอดสุดนะครับเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมวิ่งให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ นี่นะครับผมก้อนสุดท้ายเขาจะอยู่ทางซ้ายมือนะเพื่อนอันนี้ประตูที่เราเข้าเส้นชัยใช่ไหมแต่ก้อนสุดท้ายเขาจะอยู่ตรงนี้นะ สำหรับคนที่ไม่บั๊กก็มาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็วิ่งออกทางเส้นชัยได้เลยนะผมเห็นไหม finish ตรงนี้นะพอถึงตรงนี้แล้วผม quest ของเราก็จะเหลือแค่สองอันใช่ไหมอันนี้เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก่อนนะแต่ที่ผมจะไปทำผมจะทำอันนี้ก่อนนะเพื่อนเก็บแมงมุมก่อนนะครับผมโดยแมงมุมตัวแรกเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับเขาจะอยู่บนระฆังนะใครที่เคยทำ quest นกแดงเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะผมว่าระฆังอยู่ตรงไหนนะให้เพื่อนวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ระวังตกกันด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะเนี้ยร่วงไปเราก็ต้องวิ่งมาใหม่นะ อันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมสามารถกดเก็บได้เลยครับผมก็คือแมงมุมตัวนี้นะเพื่อนเห็นไหมนี่นะครับตัวนี้นะพอเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกระโดดลงไปข้างล่างนะครับผมอ่ะ ต่อไปแมงมุมตัวที่สองนะครับแมงมุมตัวที่สองเนี่ยอันนี้เราต้องบินขึ้นไปนะถ้าใครอยากไวๆนะผมโอ้โหผมไม่ทันรอบนี้แน่เลย เรียบร้อยครับผมไม่ทันครับไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะเมื่อรอใหม่สามสิบวินะเอาทันไหม โอเคทันนะครับผมถือว่าบุญมีนะครับให้เพื่อนเล็ง สักครู่นะเพื่อนนี่นะให้เพื่อนเล็งตรงนี้นะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะผมอ่า แมงมุมเขาจะอยู่ตรงนี้เลยหนึ่งอันนะ ปั๊บกดเก็บครับพอกดเก็บตรงนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนกระโดดบินขึ้นมาตรงนี้นะผมอีกตัวหนึ่งเขาจะอยู่บนยอดตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับผมตัวที่สามนะเสร็จแล้วนะครับภารกิจสุดท้ายของเรานะผมขอให้เราตามหาลูกกระตานั้นเพื่อนซึ่งลูกกระตาเนี่ยเขาได้อยู่ในซอมบี้นะผมหมวดซอมบี้นะครับเขาจะอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมการเพื่อนวิ่งขึ้นไปนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนรอห้องเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมตัดไปตอนที่เราเข้าห้องเหมือนเดิมนะครับอ่าพอเพื่อนเข้ามาใน map แล้วนะผมอันนี้มันจะมีอยู่สามชิ้นนะเพื่อนให้เพื่อนๆจำไว้ว่าบนท่อแล้วก็น้ำนะผมจำอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเก็บท่อก่อนเลยนะผมอยู่ตรงหน้าเราเลยนะ เนี่ยครับ ต่อไปข้างบนสุดนะครับมันจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะเพื่อน ก็หาทางปีนไปนะผมทางใครทางมันได้หมดนะครับผมไม่ต้องตามผมก็ได้นะแบบนี้นะ เห็นไหมครับเพื่อนอันที่สองอยู่ตรงนี้นะ เก็บมาครับส่วนอันที่สามจะอยู่ในน้ำนะผมอันในน้ำถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแถวแถวนี้นะครับผมอ่ะ อ่ะน่าจะตรงนั้นนะเพื่อน อ่าใช่ครับผมอันที่สามนะ ปั๊บพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดออกได้เลยนะผมทางด้านขวามือนะเขาก็จะวาร์ปเรากลับไป map Beyond เหมือนเดิมนะผมอันนี้เนี่ยก็คือ quest ของเราเสร็จสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนที่เหลือเพื่อนๆก็ไปกดเคลมได้แล้วผมโดยวิธีการไปกดเคลมนะให้เพื่อนๆวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับผมนี่นะวิ่งมาตรงนี้นะครับ คุยกับป้าคนเดิมนะผมนี่นะปึ๊บ เรียบร้อยครับ quest ของเรานะครับเขาก็จะเด้งลงมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็กดเคลมกันได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับสำหรับของฟรีชิ้นนี้นะเอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าอย่าลืมรีบเข้ามารับกันนะผมของแจกแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะ